Session หมดอายุ หลุดจากเฟซเข้าไม่ได้ทำไง สวัสดีครับ พบกับ PrinChannel นะครับ ช่องสาระความรู้ที่ช่วยให้ทุกคนสามารถที่จะมีความรู้ในการแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่เราหลุดจากเฟซนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรที่ทำให้เราติด Session Expire นะครับ หรือว่า Session หมดอายุนะครับ ให้เราลองมาดูนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูตัวอย่างนะครับว่าเวลาที่เราติด Session Expire เนี่ยนะมันเกิดจาก เมนูตรงนี้นะครับ ก็คือการจดจำระบบ การเข้าใช้งานเนาะ เวลาที่เราเข้าใช้งานเนี่ย มันก็จะมีการจดจำเครื่องหรือว่าอุปกรณ์นะครับ ที่เราเข้าใช้งานนะในกรณีแบบนี้นะครับ ก็คืออย่างเช่น ถ้าเราถูกแฮกนะครับ แฮกเกอร์ก็จะมาลบตรงนี้ครับ ก็คือ การจดจำนะ การเข้าอุปกรณ์เข้าเฟซนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาลบออกแบบนี้นะครับ หมายความว่าเครื่องที่เราใช้งานอยู่นะครับ มันถูกลบออกนะครับ มันก็ขึ้น session หมดอายุ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าถือว่านะครับ อุปกรณ์เนี้ยไม่เคยใช้งานมาก่อน ไม่เคยเข้าเฟซนี้มาก่อน นะนี่คือปัญหาของคนส่วนใหญ่ นะครับ แต่ถ้าเรานะครับ ได้เปิดการยืนยันตัวตน2ชั้นไว้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เราก็สามารถเข้าได้ ทีนี้เนี่ยลองให้ดูนะครับว่าถ้าเราไปเลือกนะครับล็อกอินนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น ในกรณีที่บางคนพยายามที่จะ auto login นะครับ แล้วเราโดน session expire นะครับ เราก็กรอกรหัสผ่านเข้าไปนะครับ บางทีลืมรหัสผ่านนะครับ แล้วเราจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือให้เรานะครับ เข้าไปที่จุด 3 จุดนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะใน Google Chrome นะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่ารหัสผ่านนะครับ แล้วก็เลือก username นะที่เราล็อกอินเข้าเฟซแล้วก็กดที่รูปตานะครับ เราก็จะเห็นรหัสผ่านที่เราได้บันทึกไว้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้บันทึกรหัสผ่านไว้ เราไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับมาล็อกอินอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยใช้รหัสผ่านที่เราบันทึกไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าเฟซได้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ตรงข้างๆรูปโปรไฟล์เรานะครับ ไปเลือกการตั้งค่านะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดข้อมูลติดต่อของเรานะครับ แล้วก็อัปเดตข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยนะครับ อันนี้คือการเข้าสู่ระบบที่ได้รับอนุญาต ถ้าเราเคยเข้าเฟซได้ผ่านทางคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือ แล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ